บัตรคนจนรายเก่าผู้สูงอายุผู้พิการเช็คก่อนใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ต้องทำอย่างไรฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้เกี่ยวข้องกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดก็มาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มผู้ที่มีข้อยกเว้นพิเศษให้นั้นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะคะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้นะคะล่าสุดนะคะได้มีการประกาศยกเลิกเครื่อง อี ดี ซี แล้วนะคะในส่วนของใครที่ให้ลูกหลานนะคะไปใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือการใช้สิทธิซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะซึ่งก็จะนำบัตรประชาชนนะคะไปเสียบนะคะและก็บอกรหัสหกหลักก็จะสามารถรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้นั่นเองนะคะในตอนนี้นะคะยกเลิกแล้วนะคะสำหรับเครื่อง อี ดี ซี นะคะไม่มีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่เดินทางไปสแกนหน้าไม่ได้นะคะก็จำเป็นที่จะต้องทำการยกเลิกเรื่องการสแกนใบหน้านั่นเองค่ะการยกเลิกเรื่องการสแกนใบหน้านะคะก็สามารถเดินทางไปได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะก็ไปขอนะคะเอกสารนะคะทำการยกเลิกสแกนใบหน้าและก็นำมาให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการเซ็นนะคะก็จะได้รับการยกเลิกเรื่องสแกนใบหน้านะคะทำให้เรียบร้อยนะคะก็จะสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้เป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ก็นำไปใช้รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ตามปกตินั่นเอง แต่ถ้าไม่ทำการยกเลิกเรื่องสแกนใบหน้านะคะ ก็จำเป็นต้องมีการสแกนใบหน้าก็ต้องพาคุณพ่อคุณแม่ของท่านไปด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยากลำบากในผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางไปได้นั่นเองนะคะ ครั้งนี้นะคะก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ ในส่วนของใครที่ยังไม่ได้เดินทางไปทำการยกเลิกนะคะ จะไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้นะคะ เพราะเขายกเลิกเครื่อง อี ดี ซี แล้วนั่นเองนะคะ วันนี้อัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ส่วนใครที่รอเรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของเฟสสามและก็เฟสสี่นะคะ เฟสสามก็คืออายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี และเฟสสี่ก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปีที่ลงทะเบียนบนแอปทางรัฐนะคะ และก็กลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ รอลงทะเบียนนั้น สาม กลุ่มนี้นะคะ จะได้รับเงินหรือไม่ จะมีการยกเลิกการแจกเงินแล้วหรือไม่ ณ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังยืนยันว่าแค่เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ยืนยันว่ายกเลิก นั่นก็คือยังมีความหวังนะคะ ที่จะได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองในส่วนของความคืบหน้าเพิ่มเติมทางช่องจะคอยมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ หากทางกระทรวงการคลังได้มีการเคลื่อนไหวชี้แจงเรื่องการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว ใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไปจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ